วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ที่ฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี นายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี เป็นประธานในงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตัว โดยมีนายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง นายสมศักดิ์ เพิ่มเกษร รองเลขาธิการสำนักคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมประมง ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และเกษตรกรในโครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างให้การต้อนรับ องคมนตรี พร้อมคณะ ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานฟาร์มทะเลตัวอย่าง เยี่ยมชมโรงเพาะฟักสัตว์น้ำเค็ม ติดตามความก้าวหน้าการผสมพันธุ์ปลาทู ด้วยการฉีดฮอร์โมนได้เป็นครั้งแรก ชมสาธิตการเพาะเลี้ยง ตัดแต่ง และกระบวนการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวสาหร่ายพวงองุ่น ชมกระบวนการและอุปกรณ์ในการผลิตเกลือ และน้ำทะเลผง และผลิตภัณฑ์จากเกลือทะเล ชมการเพาะเลี้ยงอาทีเมีย พบปะพูดคุยกับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยง ในโครงการฟาร์มทะเลตัวอย่าง ชมการสาธิตการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และเมนูจากปลานวลจันทร์ทะเล จากนั้นให้เกียรติเยี่ยมชมร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของฟาร์มทะเลตัวอย่าง ผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิศิลปาชีพ และสินค้าประมงจากร้าน Fisherman Shop